มีจิตศรัทธาจะเอาอาหารมาให้นะครับ แม่ครัวของเราทำอาหารให้ท่านแล้วก็มีโรงทานด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่น้องครับ ตามศรัทธาของท่านนะครับ สิ่งที่ได้มามีบุญกุศลนะครับ ท่านรับประทานอาหารแล้วท่านก็ได้บุญ
เอาหยังอีก
มาทำทาน
เอาหยังอีก
บุญมากเจตสิกทำทาน ทำทานก็หนึ่งในสิบเป็นพื้นฐานนะครับ ผมอยากจะให้ท่านทั้งหลายที่
เอาหยังอีกบ่
เรียนจบแล้วเนี่ย มาอบรมสมาธิ อบรมวิปัสสนา ท่านจะได้รู้ว่าทุกข์เป็นยังไง เกิดมาเนี่ยเกิดมาเพราะอะไร บุญกุศลที่เราจะได้เนี่ยทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเป็นยังไง ตายแล้วจะไปไหนนะครับ พี่น้องครับ
เอาคือเห็นเขาเขียน ให้เขาเขียนป้ายอย่างดี
จักบ่เห็นซ้ำป้ายก็ได้
ให้ทาน
มีตัดน้อยเสียก็เป็นเนาะ
ฮะ
มีสองดวงเสียดวงหนึ่ง เอาไว้นี่บ่เห็น
มาเด้อ กินโรงทานครับ โรงทานเก่าแก่แม่เบาะวงศรีษา พร้อมครอบครัว
บุญกุศลของท่านก็ร่วมอนุโมทนาทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ
หม้อป่นบ่เห็น หม้อป่นปลาทู
ผมพูดหลายครั้งนะครับ ท่านรับประทานอาหารข้างล่างนะครับ หรือข้างบนก็ได้นะครับ รับประทานอาหารให้สบายใจ
แล้วว่าพากันไปหากินข้าว
ถ้าไม่หิว
ซอยเจ้าของเด้
เพื่อพี่น้องนะครับ
มาเห็นให้เพิ่นให้ซอยเจ้าของ
ท่านพิจารณาของท่านเรียบร้อย ตามอัตภาพของท่าน ท่านฉันได้อย่างไรก็ฉันนั้นนะครับ ฉันน้อยฉันมาก สิ่งที่เราทำมาเนี่ย นำมาคิดว่าท่านจะได้ฉันไหม อาหารดีๆท่านก็มี
หาเอาเนาะ
สิ่งที่เราทำมานี่จะดีไหม อันนี้อย่าน้อยใจ
เอาผู้ใดอยาก
อย่าน้อยใจตรงนั้น
มีถ้วยบ่ฮะนี่
แม้แต่
ถ้วยก็บ่อึดตัวละ อยู่มองมื้อนี้ล่ะ มาเก็บไปใส่กิน
อาหารชิ้นหนึ่งที่เราจัดมา เราได้บุญแล้วนะครับ
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ไปนั่งจ้ะกัน
กินข้าวเดี๋ยวนี้บ่ซั่น
บุญคืออะไรครับ คือความอิ่มใจครับพี่น้อง ถ้าไม่อิ่มใจและไม่เบิกบานไม่ใช่บุญครับ ไปถึงบ้านทะเลาะกับลูกกับผัวกับเมียก็ไม่เป็นบุญแล้วครับ จบตรงนั้นนะครับ
อ้าว ท่านปลัด
สวัสดีครับ
น้องสาวหลายอยู่ไสล่ะ ไหวอยู่ไสล่ะ
อันไปธุระ เดี๋ยวก็เข้ามา
แม้แต่เราไม่มีทรัพย์สมบัตินะครับ วันนี้ครับ เราไม่บริจาคอะไรเลย มาร่วมอนุโมทนา อนุโมทนาแปลว่าอะไรครับ แปลว่าพลอยยินดี พลอยยินดีกับคนความดีของคนอื่น นี่เรียกว่าอนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนาบุญให้เขาเลยนะ อนุโมทนาคือเราก็จะได้บุญครับ คำว่าอนุโมทนาก็พลอยยินดีกับบุญที่เขาได้ทำพลอยยินดีกับความดีที่เขาทำไม่ไปอิจฉาริษยา นะครับ บางคนคิดว่าไอ้คนนี้ทำแล้วเพื่อเอาหน้าเอาตา ทำแล้วเพื่ออวดอ้างไม่ได้คิดอย่างนั้นครับเขาทำเราก็อนุโมทนากับเขาอันนี้เป็นบุญแล้วนะครับ ไม่ใช่จะเขาทรัพย์สมบัติเราไม่ได้บริจาคไปเราไม่ได้บุญไม่ใช่อย่างนั้นครับ แค่อนุโมทนาพลอยยินดี พลอยยินดีกับคนอื่น นะครับเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ใช้ให้ถูกนะครับพี่น้องครับ